สวัสดีครับมาดูผลงาน หน้าร้านนะครับ องค์แรกเป็นเหรียญ เนื้อเงินปีหกสี่ เป็นเนื้อเงินทำบุญกฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับได้เนื้อเงินหนึ่งเหรียญ พระสวยในซีนนะครับเอา ขาย ถูกกว่าราคาวัดนะเอาขายถูกกว่าราคาวัดเนี่ยเอาสัก สองพันสามร้อย นะครับเอา สองพันสามร้อย บาท เนื้อเงินนะเนื้อเงินหกสี่ เอา สองพันสามร้อย นะถูกกว่าราคาที่ วัดขายเนี่ยพอดีลูกค้าต้องการใช้เงินเนี่ยมาขายให้ที่ร้านเนี่ย บวกบางๆหลวงปู่เทียม ชุดอะไรเนี่ย พิพิธ วิหารอะไรพิพิธวิหาร เป็นรูปมีรูปหล่อหลวงปู่นะครับแล้วก็มีเหรียญ พิพิธวิหารหลวงพ่อเทียมแล้วก็เป็นนาคปก นาคปกหลวงพ่อเทียมนะครับสามองค์เนี่ยเอาเจ็ดร้อยนะ กล่องแตกนะสามองค์เจ็ดร้อย นี่เป็นเหรียญเจริญพร เหรียญเจริญพร เมตตามหานิยมเจริญพรล่างและบนนะครับปีห้าแปดหลวงปู่ทิม เจริญพรล่างและบนปีห้าแปดหลวงปู่ทิม หยิบหยิบไม่ออกอีก เจริญพรล่างและบนหลวงปู่ทิมเลขโค้ดสองสี่เก้าเก้าศูนย์ ล่างบนปีห้าแปด พร้อมกล่องนะฮะเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาท หลวงพ่อผาง รุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดนะครับเอาสามร้อยปีลึกดีนะ เอาสามร้อยรุ่นพิเศษหนึ่งเจ็ด เหรียญจิกโกนะครับหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอมปี สามสองนะครับหลวงพ่อแช่ม จิกโกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปีสามสอง สวยมากนะครับสวยมาก เอาเอาพันหนึ่งแล้วกันนะครับเอาพันหนึ่ง เจริญพรล่างนะครับหลวง ปู่หงนะครับเจริญพรล่างหลวงปู่หงเข้ามาเหรียญหนึ่งวันนั้นแย่งกันนะมีมาเหรียญเดียว อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะสวยลุ้งเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย เหรียญตู้ไปรษณีย์นะครับหลวงปู่หมุนเสก เหรียญตู้ไปรษณีย์หลวงปู่หมุนเสกนะครับตอนนี้ปีสี่สาม หลวงปู่หมุนเสก พระสวยของเก๊มีนะครับนี่ติดยันเล็บนะความคม ของเก๊เยอะมากนะรุ่นนี้ครับ ผิวออกลุ้งนะฮะ เอาสามร้อยบาทนะครับเอาสามร้อยบาท ไม่ใช่ <laughs> พูดผิดขอโทษนะครับ พอดีมีสายเข้ามา เอาแปดร้อยนะครับ ตู้ไปรษณีย์นะเอาแปดร้อยสามร้อยซื้อไม่ได้เลยครับเอาแปดร้อยพีคพันกว่าพันห้านู่นเลยครับตอนแรงๆ หันข้างหลวงพ่อเทียมนะหันข้างหลวงพ่อเทียม วัดกษัตรานะครับรุ่นนี้ที่มีประสบการณ์ ลงหนังสือนะครับลงหนังสือโดนยิงนะครับยิงไม่เข้านะครับเหนียวจริงนะครับของหลวงพ่อเทียมนะรุ่นนี้เลย หันข้างหลวงพ่อเทียมนะ วัดกษัตรา หันข้างหลวงพ่อเทียมเอาพันร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะสวยๆ ล็อกเก็ตปีหกหนึ่งนะครับเต็มองค์ เจ้าของแปะทองมานะครับไม่ใช่ว่าพระไม่ใช่ซ่อมนะแต่ว่าเขาแปะทอง ที่องค์หลวงพ่อนะครับ เอาพันหนึ่งนะครับปีหกหนึ่งหายากนะครับหลังหนุมาน ชาขาวดำ พันหนึ่ง คุกเข่าหลวงพ่อแดงนะวัดเขาบันไดอิฐ คุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสามชายนะ คุกเข่าสามชายหลวงพ่อแดง พระสวยผิวหิ้งนะพระสวยผิวหิ้ง เอาพันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาทนะ คุกเข่าหลวงพ่อแดงพันสาม หลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมปีสามหกนะ รุ่นห้าฉลองสมณศักดิ์ชั้นเอกหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมเอาสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเต๋นะครับเหรียญหลวงพ่อเต๋ ห่วงห่วงหักนะห่วงหัก หลวงพ่อเต๋ห่วงหัก เอาสี่ร้อยเท่ากันนะฮะสี่ร้อย นี่เป็นพระกุ เนื้อชินนะด้านหลังนี่ไม่รู้ว่าเขาแปะไปได้ไงนะทองคำนะ ทองคำแปะทองคำด้านหลัง แล้วพระกุมีอายุนะครับพระกุ พระกุมีอายุพร้อมแผ่นทองคำด้านหลัง อืม งงเหมือนกันนะเอาพันหนึ่งนะฮะเอาหนึ่งพันบาท เผื่อใครรู้นะฮะเอาไปได้เลยฮะ หลวงพ่อจวน หลวงพ่อจวนปีสองสอง เอาไม่ค่อยสวยแล้วสองร้อยแล้วกัน หลวงพ่อแดงแซยิดนะครับหลวงพ่อแดงแซยิด หลวงพ่อแดงแซยิดเจ็ดหางตรงนะครับ แซยิดหลวงพ่อแดงเจ็ดหางตรง แซยิดหลวงพ่อแดงผิวหิ้งนะครับเอาสามพันบาทนะ สามพันบาท เหรียญกลมหลวงปู่โตวัดกำแพงนะครับเหรียญกลมเหรียญรุ่นนี้ก็ หายากนะมีน้อยนะครับ เหรียญกลม หลวงปู่โตนะกลมเล็กนะครับเอาห้าร้อยพร้อมเลี่ยมกันน้ำ ลีลาประทานพรนะครับ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับปลุกเสกสามปีนะครับหลังยันนะ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวปลุกเสกสามปีหลังยัน ลีลาประทานพรเนื้อเนี่ยสวยมากนะอยู่ใน เลี่ยมเนี่ย เก่ามากนะ เนื้อผง สวยนะฮะ ด้านหลังเขาเจาะรูเหมือนระบายอากาศ เนี่ยเอาพันหกร้อยบาทนะครับหนึ่งพันหกร้อยบาท พีคเนี่ยสามสี่พันนะฮะรุ่นนี้ หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับหลังคุดปีหนึ่งแปดผิวผิวออกผิวลุ้งนะครับสวยๆ เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เอาเจ็ดร้อยบาท หลวงปู่สิมเนื้อเงิน ปีหนึ่งเจ็ดนะเหรียญเล็กนะฮะ เหรียญเล็กหลวงปู่สิมเนื้อเงินปีหนึ่งเจ็ดหมดห่วงเล็กนะครับ เอาสองพันบาทนะเนื้อเงินสองพันบาท เหรียญหันข้างเจ้าคุณนอนะครับ หันข้างเล็กเจ้าคุณนอเหรียญเล็กนะครับ ผิวไฟสวยมากนะองค์นี้สวยมากสวยจริงนะ ปีหนึ่งสาม อ่าสวย เจ้าคุณนอหันข้างเล็กเอา สี่พัน บาทนะครับ ชมวงนี้นะฮะ อรหันต์กลางกรุงนะครับน่าเก็บนะฮะราคาลงมาเยอะนะฮะ เมื่อก่อน หกพัน เทิร์นนะครับเหลือ สี่พัน หลวงปู่สิมสแตมป์หลวงปู่สิมปีหนึ่งเจ็ดนะฮะเลขโค้ด เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดนะฮะเลขโค้ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด ต่อโค้ดที่สังคติด้วยนะครับ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อย เหรียญ หลวงพ่อปาน หลังยันโกเพชรปีหนึ่งแปดนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสก เอาสามร้อยนะใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ